ซาอุดิอาระเบีย เมืองหลวงฮะกรุงริยาด ภาพที่ท่านผู้ชมเห็น นี่เริ่มลงต้นไม้ในโครงการกรีนริยาด นะ แล้วก็จะวางระบบ น้ำระบบประปาแบบท่อ
ค่ะ
เส้นผ่านศูนย์กลาง 1.2 ถึง 2.4 เมตร
ค่ะ นี่
นี่
1,350 กิโลเมตรนะคะ ความยาวค่ะของระบบท่อประปาใช่ค่ะ
กิโลเมตรนะ
วางระบบท่อทั่วเมืองนะคะแล้วก็การปลูกต้นไม้ตั้งเป้าไว้ที่
โอ้โห
7,500,000 ต้น พืชสีเขียวขนาดเล็ก เป้าหมายในปี 2030 ค่ะ ต้นไม้ประกอบด้วยต้นไม้ทรงสูง บางโซนก็ใช้ต้นไม้พุ่มหรือว่าทรงเตี้ยนะคะนี่เป็นการเริ่มปลูกระยะแรกค่ะ
นี่ท่อ นี่ไงตามโครงการที่จะ ปลูกต้นไม้ นะ หมื่นล้านต้นนะ
ใช่ ของไทยก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยเนาะ
ครับ
ส่งต้นไม้ไปนะคะ
โอ้แต่ว่าเฮ้ยนี่ซาอุเลย
ค่ะ
คือเขาจะวาง
จากพื้นที่ทะเลทราย
ระบบท่อไง
ใช่
เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ของซาอุเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านคือ จะเปลี่ยนทะเลทรายให้เป็นป่า ถามว่าเฮ้ยมนุษย์เรา มันกล้าฝันได้ขนาดนั้นเหรอใช่ไหมแต่ดูแล้วเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะทำได้จริงไหมล่ะ คือเอาจริงไงแล้วพอเริ่มต้นทำปุ๊บ มันก็ดีกว่าไม่เริ่มทำอะไรเลยเพราะเรื่องเงินในซาอุเขาเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าของเขาเนี่ย พระเจ้าให้มาก็คือไม่ใช่บนผิวดินแต่อยู่ใต้ดิน
น้ำมัน
คือน้ำมัน
ค่ะ
นะทีนี้ผิวดินเนี่ยก็ต้องแสวงหาเอง แล้วดูภาพเปรียบเทียบเมื่อสักครู่ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวภาพเปรียบเทียบขึ้นมาใหญ่ๆหน่อยนะเมื่อสักครู่นี้ว่าปีโน้นกับปีนี้นะ อันนั้นปี
19
2019 กับปีปัจจุบัน
ค่ะ
เห็นไหมเฮ้ยมันเริ่มเปลี่ยนนะ คือพอเขาพูดเป็นวิสัยทัศน์ปุ๊บแล้วเขาเดินด้วยไง
โอ้
นะจะสำเร็จหรือเปล่าในอนาคตเราไม่ทราบอะแต่มันดีกว่าเดิมแน่นอนเห็นไหม
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยมีรายละเอียดเพิ่มฮะ ในแฟนเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศฮะ คือ พอมีการนำเสนอไปคราวที่แล้วนะว่าเริ่มเดินหน้ามาแล้วนะแล้วอนาคตเนี่ยจะมี
เริ่มลงต้นไม้
7.5 ล้านต้นภายในปี 2030 นะในโครงการตรงนี้นะแต่ถ้าทั่วประเทศเนี่ยหมื่นล้านต้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มีคนสงสัยว่าเขาเอาน้ำมายังไงนี่เขาเลยให้ข้อมูลเพิ่ม
ค่ะ
นี่คือโครงข่ายน้ำนะ การปลูกต้นไม้ในซาอุมันยาก เพราะเป็นทะเลทรายฝนตกน้อยดินไม่อุ้มน้ำอุณหภูมิ 40-50 องศา พืชที่ปลูกส่วนใหญ่เนี่ยจึงเป็นพืชทนแล้งเช่นปาล์ม แต่โครงการนี้ มีการวางท่อส่งน้ำขนาดใหญ่ วางท่อย่อยไปตามถนนต่างๆในจุดที่ปลูกต้นไม้ ใช้วิธีควบคุมการให้น้ำระยะไกลรดน้ำให้เหมาะสมฮะ วางท่อสำเร็จแล้วเนี่ย 1,350 กิโลเมตรตามแผนที่ เดี๋ยวแผนที่เมื่อสักครู่ขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งฮะจะเห็นโครงข่ายน้ำคือเหมือนโครงข่ายน้ำท่อประปาเลยคุณใหญ่ คือเขากำลังคิดเสมือนหนึ่งนะ กำลังวางระบบน้ำให้กับหมู่บ้านจัดสรรน่ะ
ค่ะ
ให้กับเมืองอ่ะแต่เป็นระบบน้ำให้ต้นไม้อ่ะ
ค่ะ
นี่ต้องคิดให้ความสำคัญถึงขนาดนั้น ระบบประปาซาอุนะผลิตน้ำดิบ นะมาจากเขื่อนน้ำใต้ดินเนี่ย ได้ 40% อีก 50% ใช้วิธีกลั่นน้ำทะเลจากอ่าวเปอร์เซียห่างจากริยาด 420 กิโลเมตร ซาอุตั้งเป้านำเข้าผลไม้ นำเข้าต้นไม้ ปลูกต้นไม้กว่า 12 ล้านต้น นะภายใน 5 ปีแล้วนี่คือโครงการล็อตแรกเท่านั้น
อืม
นำเข้ามาจากหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงไทย
ค่ะ
นะ นี่เลยฮะ
อืม
คือสุดท้ายเขาต้องการปั้น นะต้องการลดการพึ่งพาน้ำมัน รายได้จากน้ำมันก็ต้องหาจุดขายอื่นเช่นการท่องเที่ยว ศูนย์กลางธุรกิจภาคบริการจึงมีแนวคิดสร้างเมืองสีเขียวขึ้นดูสิ
ค่ะ โอ้ ก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้
คือถ้าไปคิดมูลค่าต้นทุน ในการลงทุนดูแลต้นไม้ต่อต้นนะ
ค่ะ
ของเขานี่จะสูงกว่าไทยเรามากเลย เพราะว่าพื้นที่เขาไม่เอื้อ
อืม
ของไทยเราในพื้นที่เอื้อ
อือฮึ
แต่บางทีการดูแลเนี่ย ผิดพลาด
ค่ะ
ทำต้นไม้พิการไปก็มีนะอันนี้เราได้เห็นความพยายามของมนุษย์นะ พยายามที่จะ แสวงหาธรรมชาติ นะเมื่อ พื้นที่ของเขาเนี่ยธรรมชาติมันไม่เอื้อเขาก็ยังพยายามที่จะแสวงหา